มาครับมาชม แดชนิว ครับ ตัวนี้เป็น แดชนิว ปี สี่สี่ นะครับ รถเดิมๆครับคันนี้ คันนี้ชุดสีเดิมทั้งคันนะครับ มีรอยบ้างตามการใช้งาน นี่ระบบเรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับ ความร้อน ความเร็ว น้ำมันขึ้นหมด ไฟเลี้ยวติดหมดครับ นี่ใส่วัดเป็นวัดแบตเตอรี่มา นี่เป็นวัดรอบเครื่องครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังครับ นี่เครื่องเย็นๆนะ อันนี้เครื่องดีมากครับ ล้อเป็นล้อ ดี ไอ ดี ปีเก่านะครับ ชุดสีมีรอยตามการใช้งานครับ แท้ทั้งคันแต่ว่ามีครบเป็นของเทียม มีหูทางสีเดิมอะไรเดิมหมดครับ พักของพักเท้า ไฟหน้าติดปกติครับ ไฟต่ำใช้ได้ เครื่องเงียบเลยครับ รถพร้อมใช้งานครับคันนี้ ไฟท้ายติดปกติ ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ คันนี้เปิดราคาไม่แพงครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท